LINE Official Account เทศบาลนครสงขลา ใช้งานง่าย สะดวก ครบ จบทุกเรื่องได้ในที่เดียว ในยุคที่โทรศัพท์มือถือนับเป็นปัจจัยที่ 6 ของมนุษย์ เพียบพร้อมด้วยฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งการศึกษา ความบันเทิง การสื่อสาร และการทำธุรกรรมทุกรูปแบบ เทศบาลนครสงขลา หน่วยงานที่พร้อมให้บริการประชาชน ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ออกแบบบริการให้สามารถเข้าถึงได้ง่าย ใช้บริการได้สะดวก ให้บริการได้รวดเร็วและทันสมัย เริ่มต้นการใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE กดปุ่มเพิ่มเพื่อน สแกน QR Code หรือค้นหา ID โดยพิมพ์ว่า @Songkhla City หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้า Account เทศบาลนครสงขลา สำหรับผู้ที่ใช้งานครั้งแรก ต้องทำการลงทะเบียนและกดอนุญาตการเข้าถึง โดยมีขั้นตอนดังนี้ กดที่แถบเมนู หน้าจอจะแสดงผลการให้บริการต่างๆ เลือกกด1บริการใดก็ได้ เพื่อเข้าสู่หน้าการเข้าถึงบริการของเทศบาลนครสงขลา จากนั้นกดอนุญาตและกดกลับ หน้าจอจะแสดงข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการ ให้กดยอมรับ หลังจากนั้นให้ผู้ใช้งานครั้งแรกทำการลงทะเบียนตามข้อมูลที่ปรากฏให้ครบถ้วน พร้อมกดยืนยัน เมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้งานสามารถใช้บริการต่างๆของเทศบาลนครสงขลาครอบคลุมทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน เช่น ไฟฟ้าส่องสว่าง ถนนหรือทางเท้าชำรุด สุนัขจรจัด คูระบายน้ำอุดตัน และเรื่องร้องทุกข์อื่นๆ แจ้งเหตุฉุกเฉิน ทั้งแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉิน แจ้งเหตุไฟไหม้ แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม ศูนย์บริการร่วมเทศบาลนครสงขลา เพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ One Stop Service ออนไลน์ การตรวจสอบสิทธิประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ รวมทั้งการติดตามข้อมูลข่าวสารและติดต่อเทศบาลทุกช่องทาง ทุกคนรู้ใครๆก็ใช้ LINE แอดเทศบาลนครสงขลา ใช้งานได้เลยเพียงแค่มี LINE ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม แอดเลย
LINE.